รอบนี้นะคะมาสอนสปากระเป๋าแบรนด์เนมให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ ถ้าเรามีแปรงเราก็แปรง แล้วก็แปรงเสร็จก็ซับ แล้วก็ล้างน้ำ เป็นสวัสดิการของเรือนจำก็คือคนนวดก็คือผู้ต้องขังที่เรียนมา
ใช่ แอร์
ชั่วโมงหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครูนวดไปครึ่งชั่วโมงร้อยหนึ่ง
โอ้โฮถูก อ๋อ ก็ถือว่าราคากันเองมากเนาะ เพราะว่าเวลาไปนวดข้างนอกก็ สองพันสามพัน
ที่ไหนนวดสองพันสามพัน
แผนซ้อนแผนน่ะ
The Brand Bag นะคะไม่ใช่ว่าจะทำไลฟ์แย่ๆพูดจาไม่ดีกับลูกค้านะ เราก็มีเรื่องดีๆนะพีทก่อนหน้านี้ The Brand Bag ไปสอนสปาเอ้ยไปสอนดูกระเป๋าแท้ปลอมให้โรงรับจำนำรอบนี้นะคะมาสอนสปากระเป๋าแบรนด์เนมให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ
ใช่ใช่เนาะ
ใช่ ที่
ที่ อ่าทัณฑสถานหญิง
ทัณฑสถานหญิงธนบุรี
ธนบุรี
วันนี้มีคนเรียนประมาณสามสิบคนนะคะเขาแจ้งเรามาเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะเราเข้าไปเนี่ยตอนนี้เก้าโมงแล้วเก้าโมง
โอ้โฮเยอะมาก
ดูนาฬิกาเราจะเข้าไปตอนประมาณเก้าโมงสิบจะกลับมาอีกทีนึงคือบ่ายสองครึ่งเลยนะห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ห้ามทุกอย่างเลยนะครับ
แต่ว่าเข้าได้เฉพาะสิ่งที่เราขอไปเช่นกล้องของตากล้องอย่างเงี้ยเข้าไปได้นอกนั้นไม่สามารถเข้าไปได้เลยเพราะว่าเขากลัวว่าแบบสมมุติเรามีเหรียญบาทใช่ไหมคะเราจะเอาไปให้เขาเอาเงินไปให้เขาหรือว่า
ใช่ ใช่ แล้วเขาจะแบบไปขนเหรียญบาทให้ไปแบบทิ่มผู้คุม อะไรอย่างงี้ได้เลย
<laughs> ได้เหรอแบบว่ามีคนเอาระเบิดเข้าไปอย่างงี้ก็ไม่ได้
ใช่ หรือว่าพวกปืนใหญ่เงี้ย เข็นเข้าไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อืม
ไปดีกว่าครูพิษ
เขาบอกอันตราย
ครูพิษไร้สาระโอเคเดี๋ยวเข้าไปสอนกันไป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 
โอเค
ของเราอ่ะเป็นโรงเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนจริงๆคือกระทรวงศึกษาธิการรับรองและเป็นที่เดียวในประเทศไทย ก็คือว่าขั้นตอนนะคะเดี๋ยวเราต้องใช้แปรงขนม้าตัวนี้นะคะปัดทำความสะอาดจริงๆอ่ะคือคือมันจะมีซอกที่อยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเราควรที่จะแบบปัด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 อย่างเงี้ยปัดทำความสะอาดก่อน อันดับแรกเลยก็คือเอาเอาผ้าชุบน้ำเอาหมาดหมาด หมาดหมาดแล้วก็ เวลาซักซักให้มันเป็นแอเรียนะคะก็คือสมมุติว่าซัก ซักตรงนี้เสร็จก็ซับแล้วก็น้ำยา ถ้าเรามีแปรงเราก็ แปรง แล้วก็แปรงเสร็จก็ซับ แล้วก็ล้างน้ำ นี่คนที่ทำได้เนี่ยจะต้องอดทน รอจริงๆเราต้องมีไดร์พอเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ไดร์เป่า นี่ ดีไหมออกไหม
ใช่
เราก็จะเอายางลบมาทา ออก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 
ละเลงในในจุดที่มัน
อย่างเงี้ยเออโอเคไหมก็ออกแล้วอ่ะพยายามลองเช็ดดูเห็นไหมมันก็จะออกมาตัวนี้ ให้ทุกคนดู เพราะว่านี้มันจะเห็นชัด
เดี๋ยวพอขัดเสร็จนะครับมันก็จะมีความหอมความ ใจเราก็จะ
กวาดออกมา กวาดออกมาแบบนี้เห็นไหมก็จะเริ่มสะอาด
นี้ก็เนาะ ขัดผิวแคนวาสใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เขาลงน้ำนม
อ๋อลงน้ำนม
ลงน้ำนมอยู่
อ่า
เราจะใช้น้ำนมกับผ้านะคะ นมครูพิษ นมครูพิษ
นม เอ่อนม วันนี้เรา
อ่า
ทานอะไรกันตอนกลางวันครับเนี่ย ข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้มกลางวันกินข้าวต้มเหรอคะ
มัน
โอเคโอเค
มันไม่ค่อยสวยเลยค่ะเนี่ยคุณสามีซื้อมาให้เมื่อสิบปีที่แล้ว
โอ้สิบปีให้มาได้ยังไงคะลูกค้าอ่ะล้อเล่นอ่ะ
ได้ไปเท่าไหร่ละคะ
เป็นไง ได้ตังค์เท่าไหร่ละ
สี่พัน บาท อันนี้เป็นหลักการง่ายๆของการที่เราสามารถเป็นอาชีพที่สองที่สามได้นะคะ
อืม อ่ะ ครับขอบคุณค่ะ ต่อไป
เราจะให้สอบกลุ่มละสามเนาะ
เป็นกลุ่มนะเดี๋ยวเราให้สอบเป็นกลุ่ม
สามคนเนาะ
อืม
เออ
อ่าอันนี้แล้วอันนี้เป็นกลม ครีมน้ำนมอ่า ค่ะ
ผ่านไหมเอ่ย
ผ่าน
รู้ในส่วนที่เราไม่เคยรู้เรื่องเลยครับ เราไม่เคยเรียนกัน วันนี้ก็สนุกมากแล้วก็มีความรู้เพิ่มขึ้นครับขอบคุณครับ
วันไหนที่ออกไปนะครับ ก็เผื่อจะมีอาชีพเนาะเผื่อจะหารายได้ได้ ถ้ายังหาไม่ได้ไงก็เดี๋ยวไปหาครูเจี๊ยบได้เลย นะ ต่อจากนี้นะ จะจะให้ครูเจี๊ยบเป็นคนพูดละครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีใบประกาศให้นะคะ ก็สำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วเราก็จะมอบใบประกาศให้นะคะ แล้วก็มีโอกาสถ้าถ้ามีโอกาสได้เข้ามาก็เดี๋ยวจะมาสอน
ใช่
จริงๆก็อยากมาทุกปี ไปสอนมาแล้ว
อ๋อ นี่ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งได้ละ
ใช่ไปสอนมาแล้วคือ จะบอกว่าที่นี่นะคะเขาสนใจเรียนมาก
บ่ายสองกว่า
สามสิบ คนเนี่ยจะต้องอาสาสมัครเท่านั้นนะ คือต้องลงชื่อว่าที่อยากจะเรียนสปาเท่านั้นถึงจะเรียนได้
ใช่
ซึ่งตอนพักเบรกกลางวันเราทานข้าวเสร็จเขามันจะมีเขาเรียกว่าวิทยากรหลากหลายอาชีพ
ใช่
เช่นนวด พอเขาเป็นนวดแล้วเขาเปิดมีเขาเรียกว่ามีร้านนวดนะคะ
ใช่ มีร้านนวดในละแวกนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ละแวกนี้ในเรือนจำเลย
ก็ใช่ไงในในแบบ
ใน
ในบริเวณ
เป็นพื้น
เรือนจำเนี้ย
เป็นเป็นสวัสดิการของเรือนจำก็คือคนนวดก็คือผู้ต้องขังที่เรียนมา
ใช่
คนนอกสามารถเข้ามานวดได้นะคะฝีมือดีอย่างนี้เลยครูไปลองนวดมาแล้ว
คนนอกเข้ามาได้ อืม ฝีมือดีมาก นะครับ
สถานที่โอ้โหดีมาก
แอร์เย็น เนาะแอร์
ชั่วโมงหนึ่งประมาณร้อยแปดสิบครูนวดไปครึ่งชั่วโมงร้อยหนึ่ง
โหถูก อ๋อ ก็ถือว่าราคากันเองมากเนาะเพราะว่าเวลาไปนวดข้างนอกก็สองพันสามพัน
ที่ไหนนวดสองพันสามพัน
แผนซ้อนแผนน่ะ
นวดอันนี้เขานวดแผนโบราณของเธอไปคือนวดแผนซ้อนแผน
แถวเลียบด่วน ครับ
ซ้อนกี่ชั้น
หลายชั้นอยู่
หลายชั้น
เออ
อ่ะโอเคนะคะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวก็ติดตาม The Brand Bags นะคะ ว่าเราจะไปทำ ซี เอส อาร์ ไปทำคุณประโยชน์ให้กับที่ไหนนะคะ
ไม่ได้ทำเป็นแต่เรื่องแย่ๆใช่ไหมเรื่องดีๆก็
ใช่ เรื่องแย่ๆก็ถนัดแต่เรื่องเรื่องดีๆเราก็มีก็น่าจะกลบล้างกันได้จากที่ชอบบ่น
ใช่ ใช่อันนี้ก็ นั่นแหละก็มาดูสถานที่ต่างๆเผื่อวันหนึ่งครูเจี๊ยบได้เข้ามาจริงๆอะนะครับก็จะได้ฝึกไงจะได้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเนาะ
ไม่ฉันว่านะตอนนี้เขาต้องการวิทยากรเธอเข้าไปอยู่กับเขาเลยดีกว่า
เผื่อเขาจะไม่เป็นอะไรเนาะจะได้ถาม
เออเธออยู่กับเขาไปเลยไปฉันไปส่งเธอ